สวัสดีค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ วิดีโอวันนี้ทรายจะพามาทำความรู้จักกับแป้งผสมรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Cute Press นะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้เนี่ย Cute Press เขาเคลมว่าเป็นแป้งที่ดีที่สุดที่ Cute Press เคยทำมาเลยนะคะใครที่เป็นแฟน Cute Press อยู่แล้วเคยชื่นชอบ Cute Press นะคะ ต้องไม่พลาดแป้งตัวนี้เลยค่ะ Cute Press Evory Retouch Oil Control Foundation Powder SPF 30 PA+++ นะคะ คุณสมบัติหลักๆของเขานะคะ ก็บอกกันอยู่แล้วเนาะในชื่อของ Product หนึ่งเลยก็คือ retouch นะคะ retouch เนี่ยก็คือการปกปิดจุดด่างดำฝ้ากระสิวต่างๆ บนใบหน้าของเรานะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อบกพร่อง แป้งตัวนี้นะคะ มีเทคโนโลยีในการช่วยการปกปิดค่ะ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีการกระเจิงแสงนะคะ หรือว่า instant retouch นะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เขาออกแบบอนูของแป้งนะคะ ให้มีลักษณะคล้ายๆ กับดอกกุหลาบนะคะ ก็เป็นดอกไม้ มันจะกระจายไปแบบไม่ใช่กระจายเขาเรียกการกระเจิงนะคะ กระเจิงแสงไป 360 องศาเลยค่ะ ก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยเหมือนการเป็น instant blurring effect นะคะ แป้งผสมรองพื้น Cute Press ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเอาใจสาวๆไทยในเรื่องของการควบคุมความมันยาวนานถึง 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังเอาใจในเรื่องของการที่ทาไปแล้วสีไม่หมองนะคะ สีไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ไม่เป็นคราบแล้วก็ในเรื่องของ waterproof ด้วยค่ะ กันน้ำกันเหงื่ออะไรแบบนี้นะในตลับเนี่ยจะแถมพัฟมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆตลับมันเปิดได้ 2 แบบแบบนี้นะคะ เปิดมาชั้นแรกจะเจอพัฟก่อน เปิดมาชั้นที่ 2 จะเจอแป้งนะคะ แล้วก็ตัวพัฟเนี่ย จะเป็นฟองน้ำหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะสามารถใช้งานได้ 2 แบบนะคะ จะเป็นแบบ dry ก็ได้ ถ้าแบบ dry เนี่ยก็หมายถึงเราใช้พัฟได้เลยค่ะ ก็ตบแป้งเหมือนตามปกติ ก็จะให้คุณสมบัติที่เป็นแบบ retouch effect เลยเต็มๆ ก็คือปกปิดสูงๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการใช้แป้งตัวเนี้ย แต่ว่าอยากได้ความปกปิดที่มันดูเป็นธรรมชาติหน่อย คือไม่สูงมากนะคะ ก็ให้เอาฟองน้ำนะคะ ไปชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็มา ตบแป้งนะคะ มันก็จะได้เอฟเฟกต์แบบเป็นธรรมชาติลงมาอีกหน่อย มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ ก็จะเป็น N1 N2 ก็ N ก็จะเป็นในส่วนของสี natural นะคะ N1 ก็จะเป็นเหมาะกับคนที่ผิวขาวธรรมชาติ N2 ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแบบสีเนื้อแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมี P1 และ P2 ค่ะ P ก็จะเป็นตัวแทนของ Pink ก็คือสีชมพูนะคะ P1 ก็จะเป็นผิวขาวอมชมพู P2 ก็จะเป็นสีเนื้ออมชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกกันดูนะคะทรายเอาเฉดสีมาให้ดูด้วย ในเรื่องของราคานะคะ Cute Press เขาราคาน่ารักน่ารักอยู่แล้ว ก็ถ้าสมมุติว่าใครที่จะซื้อแบบว่าตลับมาตรฐานนะคะ ก็จะมาในกล่อง แล้วก็มีตลับแบบนี้ แล้วข้างในก็จะมีแบบครบแล้วนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 359 บาทเท่านั้นนะคะต่อ1ตลับ ทีนี้เดี๋ยวทรายจะทาให้ดูด้วยนะคะ จะได้เห็นว่าการปกปิดของเขาเป็นยังไง ต้องเลือกสีก่อนค่ะ เพราะว่าสีผิวของทรายเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง N1 และก็ P1 นะคะ ลองที่กรามก่อนดีกว่า เพื่อที่จะดูว่าสีไหนเหมาะกว่ากัน จากที่มองนะคะ คือทรายรู้สึกว่าทรายชอบ N1 มากกว่า เนื่องจากว่า N1 มันออกเหลืองกว่า ตัว P1 มันชมพู แล้วคือทรายปัญหาใครคือหน้าแดงค่ะทรายอยากให้มันเอาเหลืองไปช่วยกลบแดงมากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ทรายจะใช้ตัว N1 นะคะ ก็จะได้หน้าที่แบบ ถ่ายงานนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่วาวเกินไป นี่ยังไม่มี makeup base เลยนะคะ ยังไม่ได้ทาอะไรเลยทั้งนั้น นี่คือ skincare แล้วตบด้วยแป้งตัวนี้เลย คือ <laughs> ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วอะจบแล้ว มันแบบ ที่สุดอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง สุดยอด เอาเป็นว่าที่ทรายให้ดูไปนะคะ นั่นคือเทคโนโลยี Instant Retouch ของเขานะคะ ซึ่งเคลมเอาไว้ว่าเพื่อนๆเนี่ย คือแบบต่อไปเนี้ยใช้แค่แป้งตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ Photoshop ไม่ต้องใช้แอปใดๆแล้ว น่าจะกลิ้งมากๆนะคะ ซึ่งทรายก็เห็นเลยว่าแบบเฮ้ยกลิ้งจริง ตกใจนะคะ เพราะว่าบนหน้าเนี่ยมันแค่ skincare แล้วยังไม่มีพวก makeup base หรือว่าไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ใดๆเลยนะคะ นี่ตบแป้งไปเมื่อกี้นั่นคือ real มากๆแล้วนะคะ คือหายไปหมดแล้วนะ โอเค เป็นว่าวิดีโอวันนี้นะคะทรายมาเรียกน้ำย่อยให้ ส่วนใครที่เห็นแล้วอยากลองต้องไปลองเองนะคะ เพราะว่า Cute Press Evory Retouch Oil Control Foundation Powder ตัวนี้เนี่ย วางขายแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ วิดีโอวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจแบบนี้มาอีกนะคะ ก็มาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย